อ๋อคุณก็บอกทัชยพลก็บอกว่ายุคนี้การปฏิวัติยากครับพี่ชัดเพราะได้โครงสร้างทหารบางบางหน่วยถูกโอนไปอยู่ในส่วนครับผมครับอันนั้นใช่ครับ นะเหมือนกันนะเราต้องกลับมาสร้างใหม่บ้านเราประเทศเราบอบช้ำมาเยอะตั้งปฏิวัติเก้าปีสิบปี นะครับ บุญเสริมบอกว่าพี่บุญเสริมบอกว่าน้องชัดวันนี้มีข้อความส่งมาให้ส่งต่อวีซ่าวันที่สิบสองนี้นัดรวมตัว ขับไล่ทักษิณกับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งค่ะข้อมูลมาจากพวกหมอค่ะก็ปล่อยมาเถอะครับ นะหมอแม่งมีหน้าที่อะไร นะครับมันมีหน้าที่อะไรครับหมอหมอมีหน้าที่รักษาคนไข้ครับไม่ใช่มีหน้าที่มารักมามาประท้วงคนนู้นคนนี้นั่นไม่ใช่หมอฮะอย่างนั้นแม่งหมา นะครับปล่อยแม่งนะครับมันจะมาสักกี่ตัวก็ปล่อยแม่งนะครับ นะ เราไม่เดือดร้อนแล้วครับเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ในที่ตั้ง ไม่เดือดร้อนแล้วครับ ไม่มีก็ครับใครตายแล้วกลับชาติมาเกิดใหม่มาเกิดใหม่ชาตินี้มันไม่มีหรอกครับ คำสั่งศาลคือคำสั่งศาลเป็นที่สิ้นสุดแต่คนไม่ใช่ศาลชอบทำทำทำตัวเป็นศาลเตี้ยเที่ยววิพากษ์วิจารณ์คนนี้ผิดคนนี้ผิดแต่ตัวมึงดีตลอด สัตว์สมัยตอนพวกมึงเนี่ย ไอคนที่นั่งอยู่ในแพทยสภาเนี่ยสมัยตอนพวกมึงเนี่ยมีอำนาจทั้งหมดพร้อมอีกทั้งกำลังพลทั้งอะไรพอถึงนายกยิ่งลักษณ์ปั๊บมึงไปเป่านกหวีดขับไล่นายกยิ่งลักษณ์ทั้งทั้งมึงเป็นหมออย่างนี้ให้กูเรียกหมอได้ไหมกูเรียกหมาไอ้เหี้ย ม็อบอัปปีหาแดกวนเวียนอยู่กับสิ่งเดิมๆก้าวไม่ข้ามท่านทักษิณยังหลงตัวเองกันอยู่คิดว่าพวกมึงมีมวลชนคนก็คงไม่หลงเชื่อพวกมึงเหมือนก่อนอีกแล้วละมั้งไอ้พวกทำลายชาติถูกต้องฮะ สมองหมาปัญญาควายทั้งหลายฮะ นะไอ้หมอนกหวีดนะบางคนได้เป็นโอ้โหก็นะจำได้ไหมประหลัดได้นกหวีดทองคำ ไอ้สัตว์ไม่รู้เอามาจากไหนนกหวีดทองคำ เป่ากันเข้าไปแล้วไอ้เหี้ยแดกข้าว ต้มน้ำแดกแทงข้าวกันแล้วได้อะไรล่ะครับ ใครได้ล่ะครับสุดท้ายไปหมดตูดหมดเงินหมดทองบางคนเสียเสียผัวบางคนเสียเมีย ไปได้ผัวใหม่กันอยู่ในม็อบมันเต็มหมด เห็นไหมฮะ ผมต้องด่าถึงขนาดนี้ครับไม่ได้บูลลี่ มันเป็นเรื่องจริง สมัยตั้งแต่ผมอยู่เนี่ยทำงานทีโอทีเนี่ย ม็อบตอนนั้นไปกันใหญ่เลยโอ้โห ม็อบสลิม ไอสัตว์กลับมาโน่นก็ไปทำกับข้าวให้คุณคนนี้ทำกับข้าวอยู่หลังม็อบกลับไปกลับมาอ้าวไอ้เหี้ยผัวแม่งก็งงไปไปมาไปอยู่ม็อบมาไปได้ผัวใหม่กัน นะทำความชิบหายกับเขาหมด ผมพูดเรื่องจริง แต่ตอนนี้จะมีไม่มีอันนี้ผมไม่ทราบ แต่สมัยก่อนผมอยู่นะทำงานทีโอทีผมรู้ โถ่เอ้ย อิจฉาตาร้อนอิจฉานิสยา หมอดีๆเขามาให้ความรู้ครับเขาไม่ใช่มาบ้าเรื่องกับการเมืองทั้งๆที่พวกมึงไม่เกี่ยว มึงไปหลงกลกับไอ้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 คนจังไรพวกนั้น หมอหน้าที่หมอคืออะไร ตระกูลผมมาเป็นหมอนั้นน่ะ เป็นหมอเป็นพยาบาลเขามีหน้าที่ของเขาก็ไม่ต้องมาออกมาแหกปากในเชิงเรื่องการเมืองหรอก มีหน้าที่ดูแลคนไข้มีหน้าที่ดูแลหมอด้วยกัน ไม่ใช่มีหน้าที่ไปลงโทษหมอด้วยกัน คุณอย่าเป็นศาลเตี้ยคุณไม่ใช่ศาลไม่มีนะศาลหมอไม่มีนะอย่าทำเป็นตุลาการหมอ แหมยังมาโอ้โหเวลามึงออกไปนกหวีดไปเป่านกหวีดกันเป๊ะๆเอาเวลางานทิ้งไปเนี่ยมึงทิ้งลูกอ่าทิ้งคนไข้กันไปแล้วก็ไปยืนเยงเยงเยงไปขับไล่นายกยิ่งลักษณ์แล้วพวกมึงมันผิดมหันต์ยังมีหน้าตามายังมายืนอยู่ในสังคมอีกและยังมีหน้าตาจะมายืนมาไล่คนนู้นไล่คนนี้ไล่รัฐบาลมาจากประชาชนพวกมึงมีไม่กี่ตัวไอ้เหี้ย อย่าให้คนเขาเกลียดหมอคนอื่น แค่หมอพวกชุดพวกมึงไม่กี่ตัวเนี่ยมึงทำให้หมอคนอื่นเขาเสียชื่อ บอกให้ อย่าไปเชื่อมันนะครับไอ้คนเหี้ยพวกนี้ มึงแน่จริงมึงไปตั้งพรรคมาไอ้เหี้ยจะชนะ มึงอยากชนะพรรคเพื่อไทยไปตั้งพรรคมาแข่งกับเขาแล้วให้ประชาชนทั้งประเทศเขาเป็นผู้ตัดสิน ไม่ใช่พวกมึงมาตัดสินกันเองเหมือนกับไอ้ม็อบเหี้ยๆตอนเนี้ย มึงอยากชนะเขามึงก็ยอมไปปลุกระดมทำยังไงแต่เขาเลือกตั้งกันก็บอกไม่ต้องเลือกดิ เพื่อไทยก็มาแต่กูเห็นกี่ทีเพื่อไทยก็มาเพื่อไทยก็มา คนเนี่ยเขาโทรมาหาผมก็ไม่ได้อยู่ข้างไหนแต่เขาบอกว่าถึงยังไงก็ต้องเลือกเพื่อไทยเพราะเพื่อไทยทำให้เขามีกินมีใช้ บางคนบอกไหนมีกินมีใช้ไงก็เงินหมื่นเขาไปต่อยอดไปแล้วไงสองสองเฟสแรกอ่ะเขาต่อยอดเป็นเงินแสนเงินล้านกันหลายครอบครัวแล้ว ตอนนี้ก็รออีกหนึ่งเฟสนะครับเดี๋ยวก็มากัน ขอให้ผ่านไปช่วงวิกฤตตรงนี้ก่อนอ่าทั้งวิกฤตเศรษฐกิจทุกอย่างให้ผ่านไปรับรองเดี๋ยวรัฐบาลนี้ก่อนเลือกตั้งใหม่นะคุณได้กันหมดนะ มันไม่มีหรอกที่เขาทำเป็นอ่านโยบายแล้วเขาไม่ให้อ่ะ มันก็ผิดนะเด็ก ใจเย็นๆนะครับ อะไรนะ กรอบจังหาอ๋อคุณวรรยา มติแพทยสภาเตือเสื่อมตั้งแต่แซทไลน์หลุดนะด่านายกสิงห์ใช่ฮะฟ้องได้เลย ไลน์หลุดอย่างนี้ฟ้องหมิ่นประมาทได้เลยคุณไปด่าเขาถ้าเขาด่าโคตรพ่อโคตรแม่คุณในไอ้บรรดาแพทย์ทั้งหลายที่มึงอยู่ในไลน์ของแพทยสภา ถ้าเขาไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหี้ยมึงทำไง กูเห็นแม่งมึงแด่แต่คนอื่นเหี้ยไม่เคยมองพวกมึงเลย เวลาออกไปเป่านกหวีดไล่คนนู้นไล่คนนี้ไอ้เหี้ยมันหน้าที่พวกมึงเหรอ ผมไม่กลัวแม่งหรอกไอ้เหี้ย เพราะไอ้พวกเหี้ยนี่มันก็ไม่ได้ไปดีอะไรกับประชาชนหรอก ไอ้สัตว์ก็เอาผลประโยชน์แต่ตัวเองทั้งนั้นน่ะ แม่งแต่ละคนทำเป็นแหมโอ้โห อยู่ในหลักอยู่ในกฎในเกณฑ์ โธ่ ผมมาพูดตรงๆ คนดีๆนี่เป็นหมอบางคนก็ถามผมเคยเนี่ยทุกวันนี้สองสามวันเป็นหวัดไปหาหมอหมอผมถามหน่อยคิดยังไงกับแพทยสภาคิดยังไงเขาบอกเขาไม่ขอตอบแต่เขาบอกไม่น่าเป็นแบบนี้อ่ะ เขาไม่อยากพูดแต่เขาบอกไม่น่าเป็นอย่างนี้ไม่น่าเข้าไปยุ่งเห็นปะ เห็นไหมขนาดหมอด้วยกันนะ เขาจะบอกเลยไม่น่าเข้าไปยุ่งเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของหมอเลยอ่ะเห็นไหม ทำไมไม่จัดการกับหมอบุญเนี่ยไอ้บุญเนี่ยไอ้เหี้ยบุญมันหนีไปอยู่จีนนู่น หอบเงินหนีมันให้มันมันมันไอ้หมอบุญก็ชื่อมันบุญไงบุญมันดีให้ลูกให้เมียมันติดคุกแทนเนี่ยไง ไอ้จังไรไงไอ้เหี้ย พวกเหี้ยจังไร เออาร์ครับปัญหามีเขากำลังจะแก้พวกมึงออกมาประท้วงกันประท้วงกันโอ้มึงมึงจะประท้วงหาคนพ่อคนแม่มึงไง มึงก็ประท้วงให้ตายมึงก็ไม่มีใครเอาเงินมาให้มึงหรอก ไอ้สัตว์ ไม่มีนายทุนคนไหนเอาเงินให้พวกมึงหรอกเพราะพวกมึงนะมันมันยังหักหลังคนเลย โดยเฉพาะไอ้คกอ่ะ หักหลังคนเสื้อแดงใครล่ะไอ้จุจตุพรนั่นแหละ เป็นผู้นำคนเสื้อแดงเป็นไงแล้วเที่ยวไปโทษทักษิณทำให้คนเสื้อแดงตายก็เพราะพวกมึงแหละ แหม มึงเป็นประธานประธานแล้วมึงก็หนีก่อนใครเลย จะนำคนนู้นไปด้วยไม่มีใครไปด้วยก็เลยแตกทัพกันมาอยู่ตรงนี้ โถ่เอ้ยอย่าปากว่าตาขยิบกันเลยว่าไอ้ตู่ เลิกได้ก็เลิกเถอะไอ้เหี้ย มึงก็ไม่ใช่ดีเดย์เหี้ยอะไรหรอก แหมอยากจะตีมีแสงโถให้มีแสงตลอดเวลาเปล่าแต่แสงเหี้ยๆอย่างนี้ก็ไม่มีใครเขาเอาหรอกสังคมเขาไม่ยอมรับหรอก คนมีที่ไหนไอ้สัตว์ ใส่เสื้อแดงกระโดดไปอยู่กับฝั่งทางนู้นทั้งสลิ่มทั้งนกหวีดแล้วก็มาด่าคนทางนี้ ไอ้ส้นตีน นายกทักษิณมีพระคุณกับมึงตั้งเยอะแยะ โถ่เอ้ยมีคนเขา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 เล่าเรื่องมึงกันเยอะแยะไอ้เหี้ยเรื่องมึงไอ้เหี้ยทั้งนั้น จะบอกให้ วันนี้ต้องพูดกันอย่างนี้แหละครับ ผมก็เคยอยู่บนเวทีนปช แต่ผมมากล้าพูดได้เลยไม่มีฮะสักหลึงสักบาทไปรับเงินกับใคร ไม่มีทางครับ ไม่มีแล้วครับไม่ก็มาด่าสักหลึงสักบาทไปรับเงินกับเขาอย่างงู้นอย่างนี้ ผมก็ไม่ได้อยู่หรูกินหรูฮะจะกินกับพี่น้องมวลชนนั่นแหละ แต่ไปท้ายจตุพรมึงกินหรูอยู่หรูแหมแหมสูบก็สูบซิกาเลตอย่างดีอย่างหรู ยิงอย่างดีซิกาเลตอย่างดี โถ่เอ้ย เพราะฉะนั้นผมบอกให้เลยนะผมรู้เรื่องจริงผมพูดได้ ผมรู้จริง และผมมาพูดนะไม่ต้องมานั่งโกหกไม่ใส่ร้ายป้ายสีแล้วแม่งเรื่องจริง เวลาพวกมึงแดกแดกอย่างดีแกนนำไอ้เหี้ยแต่ประชาชนแดกยังไง โธ่พอมีเงินเข้ามาใครหอบไปใครเป็นคนดูแลเรื่องเงินอย่าพูดเลย เดี๋ยวจะมีคนเหลาอีกเยอะ แล้วมึงวันนี้พอไอ้เหี้ยพอขาดเงินแล้วขาดรักไอ้สัตว์หนีกระโดดถีบหัวส่งไปอยู่ข้างนู้นไปนั่งเหยงเหยงด่าด่าผู้มีพระคุณ โถ่เอ้ยนี่หรือว่าคนไอ้เหี้ยแล้วบอกว่าแหมมีอ่ามีอุดมการณ์มีอุดมการณ์แรงกล้าตั้งแต่ปีสามหก ส้นตีนไอ้เหี้ยอายุน้อยกว่ากูอีกไอ้เหี้ย อุดมการณ์มึงไม่ใช่ละมึงอุดมกินกันทั้งนั้นไอ้เหี้ย เย็ดแม่พอได้ตำแหน่งใหญ่ดูที่พวกพ้องพวกมึงตำแหน่งใหญ่กันนู่นไปตีไปตบทรัพย์เข้าตบทรัพย์ข้าตบทรัพย์อธิบดีข้าวตบทรัพย์มีเรื่องมีราวกันชิบหายไปป่วง ไอสัตว์มาแสดงตัวมาแหมกูนักประชาธิปไตยคนเสื้อแดงส้นตีน เพราะฉะนั้นผมพูดนะผมพูดตรงๆและผมไม่สนด้วยไม่กลัว มันเรื่องจริง ผมมาแม่งไม่เคยละไอ้เหี้ยไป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 หักหลังคนเสื้อแดงกันเองอ่ะ ไม่เคยเปลี่ยนสีเสื้อ แม้กระทั่งเลือกตั้งอ่ะผมยังไม่เคยช่วยฝั่งตรงข้ามเลย มาขอให้ผมช่วยหลายคนให้มาช่วยกันขนาดเพื่อนผมมันไม่ได้อยู่ซีกผมอ่ะซีกนี้ผมบอกกูไม่มึงลงกูก็ไม่เลือกกูให้คนเลือกเพื่อไทย แล้วผมไม่ไม่ไม่จำเป็นแล้วครับ